เข้าร่วมการประมูลทุกรายเนี่ยจะมาให้ความกระจ่าง ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า หลังจากที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามจุดนี้กันไปได้นะครับแล้วก็พูดถึงอนาคตกันดีกว่าว่าทำอย่างไรผู้ประกอบผู้ประกอบการทุกรายจะสามารถที่จะขยายโครงข่ายของพวกเราให้เร็วที่สุดดูแลผลประโยชน์ของผู้บริโภคให้ดีที่สุดให้บริการที่ดีที่สุดกับผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้าของเรานะครับ
ค่ะคุณอธึกคะ
ครับ คือความจริงพวกเราสามค่ายนี้ไม่ได้มีโอกาสคุยกันมาหลายเดือนแล้ว นะครับ ก็ไม่ได้พบหน้ากันด้วย เพราะเนื่องจากไอ้ เรื่อง silent period อะไรเนี่ยนะครับ ก็ได้พบหน้ากัน จริงๆจังๆเนี่ยก็วันที่เราไปที่ Woothisapha Woothisapha เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ได้นั่งอยู่ด้วยกัน แต่ว่าในระยะแรกเราก็ไม่คุยกันเลย เพราะว่ายังตัวเกร็งเนื่องจาก